สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันยามแลงๆ มื้อนี้พี่น้อง กล้าเฮากะกำลังสิพอดำแล้วพี่น้อง ยังเหลือแต่หว่านปุ๋ย ยังบ่ทันได้หว่านปุ๋ยใส่ มื้ออื่นสิหว่านปุ๋ยใส่ สิถึงโขบแล้วสิพอดำแล้ว กำลังงามเลย ไก่กะลงแซวๆ มีแต่ฮอยไก่เหยียบไก่ย่อง ตาผู้ตกใหม่นี่ส่ำนาหว่านเลย
นาเขาแม่เฒ่าเฮากะหว่าน
แม่เฒ่าใด
เฒ่าไก่
เออ กะหว่านแล้ว โอ้ ไก่ลงเต็มหมดเลย ห่างเป็นห่างเลย สิไปไส
ไป
สิศึกษา ไปโลดแล้ว พ่อสิเฝ้าฮ้าน จับแม่ จับแม่ โอ้ย จักบิดแนวใดกะดอ
มันหลุด
จับดีๆ จับดีๆ มาอยู่กับพ่อมา ลง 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 อยู่กับพ่อนี่ เข้าฮ้านกับพ่อ เข้าฮ้านกับพ่อ เอาลง ลงมา ห่างขนาดเลยพี่น้องทางนี้ สามตา ห่างๆเลย อันนี้สิเป็นเบี้ยหมากบวบเนาะ ออกเต็มเลย เขียวงามเป็นจุดเป็นจุด หม่องปลูกข้าวโพด มันก็เลยงามเป็นจุดเป็นจุดเลย ขุมข้าวโพดหม่องเขาเจ้าเอาฝุ่นใส่ข้าวโพดเนาะ ผูกงัวผูกควายก่อนพี่น้อง มื้ออื่นก็สิมาหว่านปุ๋ย น้ำเริ่มเต็มแล้ว มื้ออื่นก็สิเป่งลงไฮ่นี้ แล้วเฮาเริ่มหว่านปุ๋ยไปนำ เอาละ ไปเอาเสียมมาเป่งน้ำใส่ไฮ่นี่ก่อนพี่น้อง โอ้ บ่ทันเป่งดอกเนาะ หว่านให้มันเปื่อยก่อนจึงเป่ง เป่งใส่ไฮ่นี้ เชอะ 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 ไป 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 หญ้าก็หลาย ข้าวกล้าเฮาก็ได้ ส่ำสิหลกกล้าหลกหญ้า น้ำก็สิเต็มหนองเลยพี่น้องอันนี้ หนองแบบนี้มันบ่ค่อยมักเนาะ เอาบัวมา เขาลุงเอาบัวมาปลูกช่วงจูบจนแห้งนะก็บ่มี เห็นแต่ผักกระเฉดสองสามยอด มันน้ำเลิกบ่ มันบ่มักบัวเนาะ หนองบัวมันต้องหนองแบบหนองธรรมชาติเนาะ ที่เขาเจ้าปลูกบัวแล้วมันเป็น คันหนองแนวนี้ เห็นของไผก็ปลูกก็บ่เป็น บ่ฮู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุหยังเนาะ จักปีมันจั่งสิเป็นหมากพี่น้องทุเรียนนี่ 2 ปีแล้วปลูกนี่ ยังบ่ใหญ่เลย ยังส่ำเก่า ใบผัดน้อยกว่าเก่าอีก ตอนเอามาปลูกนะใบใหญ่ๆ บัดนี้เพราะว่าใบน้อยกว่าเก่าอีก ไข่จักแม่นี่ แม่เดียวบ่ ไข่อยู่แม่หนึ่ง โอ้ อันนี้ก็มีคือกัน กำลังฟัก แต่ว่าแม่บ่ทันอยู่ตอนนี้ พี้ ตัวนี้ก็มี โอ้ มีหมดสามเลย ได้ลูกน้อยนำก็มีเลยเด้ป้าลุง พู้น ลูกเต็มสวนเลย จักโตนี่ สอง สี่ หก แปด 10 13 โต ทั้งอยู่กับแม่ มี 13 โตพี่น้อง เป็ดน้อย ยังฟักอีกสองสามแม่ กับอยู่พู้นกะฟัก ข้างรถพู้น โอ้ หยัง
ข้อยฮู้แล้วคนที่ไปหว่านข้าว
ไผ
ผู้ละมา
ไผผู้ละมา
ลาวบ่เฮ็ดนา
อ๋อ บ่เฮ็ดนา เขาเจ้าเองกระติกแล้วบ่เฮ็ด ว้าย คือแล่นไปทางนั้น โอ้ย นะ หยังลูก เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังลูก เข้ามาหยัง หึ หำเข้ามาหยัง ไป ไปส่องเบิ่งปลาปะ ใหญ่แล้วบ่ปลานี่ ทางนี้สิเป็นปลาดุกพี่น้องนี่ เห็นบ่ ตัวน้อยๆ นั่นๆๆ ปลาดุก
ปลาดุกจ้ะ
โดย ทางนี้สิเป็นปลาเข็ง
ปลาเข็ง
โดยลูก ปลาเข็งอันนี้ ทางนี้ปลาดุก
ปลาดุก
โดย
นี่ นี่ เห็นบ่
หยังลูก
นี่
หำเห็นอยู่
เห็น
ปลาหยังลูก
ปลาจีดุด
ปลาจีดุด ปลาดุก
ปลาดุกเลยกิน
ปลาดุก
กินไหน
กินแล้วมันยังน้อย
ฮะ
มันยังน้อย
ในตอนน้อย
โดย มันใหญ่ก่อนจั่งกินลูก
อุ้ย ปลาดุก
โดย ปลาดุก
นี่ นี่ ได้บ่
ปลาเข็ง
ปลาเข็ง
โดย ไปไสเดี๋ยวนี้
ไปได้
บ่ไปเด้อ บ่ไปเด้อ อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด มันสิคันคาย ลุก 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 มันสิคันคาย หำเบิ่งแล้วบอกอ้าย
ไปเบิ่งปลาจ้ะ
ไปเบิ่งอีกแล้ว
เบิ่งปลา
เบิ่งแล้ว บอกอ้าย
เบิ่งปลา
ไป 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 ออกไปการ ไป ยุงสิกินไป ไป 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 ยุงหลาย ยุงหลาย พาน้องออกไป ย่าง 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 ไป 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 ไวไว ไวไว ยุงสิกิน
นี่สีดา สีดา
โอ้ มันยังบ่สุก มันสุกจั่งเอา ไป ไป คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณทุกคน
สีดา
ที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี